สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน Pupe Signature นะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้จะมานำเสนอนะคะ ไม้มงคลนะคะ ซึ่งปลูกในบ้านได้นะคะ เพื่อเอาไว้เรียกเงินเรียกทองนะคะ แล้วก็เรียกลูกค้าค้าขายร่ำรวย ซึ่งเป็นไม้มงคลที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีสิ่งที่พิเศษนะ แล้วก็การดูแลก็ไม่ยากนะคะสำหรับใครที่มองหานะต้นไม้ที่นำมา เรียกลูกค้าหรือกวักเงินกวักทองเข้าบ้านเข้าร้านค้าเรานะคะปูเป้มี มาแนะนำนะคะสาม สามรายการสามตัวอย่างด้วยกันนะคะ ราคาก็ไม่แรงนะเพื่อนๆลองไปหาดูตามท้องตลาดได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ กระแสต้นไม้ก็มาแรงนะสำหรับใครที่มีนอกเหนือจากการที่จะเล่นวัตถุมงคลแล้ว เขาก็ยังมีการซื้อต้นไม้นะคะนำมาปลูกเพื่อเรียกโชคลาภเรียกลูกค้า เข้าร้านนั่นเองนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นค้าขายร่ำรวย ต้นค้าเงินค้าทองหรือต้นค้าหางนกยูง เป็นต้นไม้ดูดสารพิษ ต้นไม้แสดงความยินดี เป็นต้นไม้อธิษฐาน เป็นไม้ประดับไม้มงคล ที่มีชื่อเรียกมากมายหลายชื่อ เป็นต้นไม้ประดับที่มีประโยชน์ ช่วยฟอกอากาศและดูดสารพิษ อีกทั้งยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรอีกด้วย เหง้าหรือหัว มีรสเย็น และเบื่อ ใช้กินเป็นยาแก้ไข้ รักษาอาการพิษไข้ ไข้เหลือง ไข้เหนือ ไข้ปอดบวม ไข้กาด ไข้จับสั่น กระทุ้งพิษไข้หัว ไข้รากสาด ไข้หัด ช่วยดับพิษไข้ทั้งปวง แก้เหือดหัด อีสุกอีใส ฝีดาษ ปะดง ช่วยรักษาอาการร้อนในกระหายน้ำ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ในประเทศอินเดียเขาอ่ะเขาใช้หัวเป็นยารักษาโรคอย่าง เอ่อ เป็นยารักษาโรคทางเดิน ปัสสาวะอักเสบ และคนไทยโบราณมีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกต้นค้าไว้เป็นปะเป็นไม้ประดับบ้านนะ ก็จะช่วยคุ้มครองรักษาให้มีความสงบสุข เพราะคำว่าค้าหรือคุ้ม หมายถึงการคุ้มครองปกปักรักษา และยังหมายถึงความแคล้วคลาดจากพิษภัยของศัตรูทั้งปวงอีกด้วย ไม้มงคลนี้จึงนิยมมอบให้เป็นของขวัญแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ โดยเฉพาะการเริ่มต้นค้าขายหรือประกอบธุรกิจมีความหมายว่าขอให้ค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ดั่งค้าเงินค้าทองตามชื่อเรียกเลยค่ะ ต้นที่สองก็จะเป็นต้นกุมารทองนะคะ เขาเรียกว่าว่านกุมารทองนะ ถ้าปลูกแล้วก็จะเรียกโชคเรียกลาภเหมาะกับปลูกไว้ในบ้านเป็นของขวัญ เชื่อว่าปลูกไว้แล้วจะดี การปลูกไอ้ต้นไม้เนี้ย ต้นกุมารทองเนี่ยนะคะ ไม่ชอบแดดจัดมากนะ น้ำก็ไม่ต้องมาก ความเชื่อที่ว่ากุมารทองอ่ะ อ่า รู้จักกันในว่า หรือเรียกอย่างนึงว่าว่านแสงอาทิตย์ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็น สมัยโบราณนั้น ว่านกุมารทองนับว่าเป็นว่านที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะเด่นในด้านเมตตามหานิยม เรียกลูกค้าเรียกโชคลาภเข้าร้าน ร้านค้าใดปลูกเลี้ยงไว้กิจการจะเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังช่วยป้องกันบ้านเรือน นิยมปลูกคู่กับว่านนางคุ้ม ว่ากันว่าว่านชนิดนี้มีเทวดาเจ้าที่คุ้มครอง ดังนั้นผู้ปลูกเลี้ยงจึงนิยมนำไปปลูกไว้ใกล้กับศาลพระภูมิ หากปลูกเลี้ยงและปฏิบัติอย่างถูกวิธี อธิษฐานขอสิ่งใดจะสมดังหมายทุกประการ และหากผู้ใดปลูกเลี้ยงว่านได้เจริญงอกงาม เมื่อใดว่านออกดอกจะได้ลาภก้อนใหญ่ หากจะใช้ในด้านคงกระพันชาตรีโบราณก็บอกว่าให้เคี้ยวดอกว่านกับน้ำมันมะพร้าว ทาตามเนื้อตามตัวจะชงจะอาจจะคงกระพันยิ่งนัก เมื่อใช้ออกรบในสมัยก่อนนะคะ ว่านกุมารทองนั้นถ้าจะให้ดีต้องปลูกในวันเกิดของผู้เลี้ยง และก่อนรดน้ำทุกครั้งต้องเสกน้ำด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบนะคะ ลักษณะของว่านกุมารทองหัวมันอะหัวว่านจะมีลักษณะคล้ายหอมหัวใหญ่ มีจุดสีแดงออกค้ำแต้มหัวว่านส่วนบนและโคนลำต้นไปจนถึงเกือบปลาย เมื่อยังอ่อนจะมีฐานรากสีขาวเป็นแท่นรอง ใบเหมือนใบขนุนแต่ใหญ่กว่า มันมันเอ่อหัวมันจะมันเป็นเงาคล้ายว่านมหาลาภเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นต้นไม้สวรรค์หรือต้นใบเงิน พืชชนิดนี้จะช่วยกรองอากาศและปกป้องคุณจากฝุ่นละออง และช่วยเพิ่มพลังงานบวกเข้ามาสู่บ้านของคุณได้อย่างแน่นอน ลักษณะของพืชชนิดนี้นิยมปลูกทั่วทั่วโลกเลยนะ มันจะมีใบสีเขียวสวยงามมีลักษณะคล้ายกับเหรียญ ใบหนาเรียบเนียนสามารถออกดอกเป็นสีชมพู หรือสีขาวขนาดเล็กคล้ายรูปดาว ดอกของมันอาจจะปรากฏในช่วงฤดูหนาวและจะบานสะพรั่งจนถึงฤดูใบไม้ผลิ ในเดือนตุลาคมถึงเมษายน มันจะแตกหน่อออกมาใหม่ แต่ละแต่จะกลายเป็นสีน้ำตาลและเติบโตเป็นไม้ยืนต้น ส่วนคาซูล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี หรือต้นไม้สวรรค์นั่นเองนะคะ มีโชคเรื่อง การเงินเหมาะสำหรับไปเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ตามหลักปรัชญาของจีนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการวางพืชชนิดนี้คือวางไว้มุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้าน เพื่อให้ตรงตามหลักฮวงจุ้ยและจำนวนใบของพืชชนิดนี้จะส่งผลต่อโชคลาภและความมั่นคงของคุณอีกด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะที่หยิบยกมากวากนะคะ แล้วก็เออลองหาดูเอามาปลูกดูนะ เพื่อความสบายตาของเราด้วย แล้วก็เรียกโชคเรียกลาภใครที่ค้าขายนะ แล้วก็อยากให้ลูกค้าเข้าร้านแบบรัวๆนะคะ เงินเข้าแบบปังๆเฮงๆนะ ไม่พลาดเลยนะคะ ต้องหามาปลูกแล้วค่ะ